โอเคสวัสดีทุกคนืันนี้ก็มาพบกับจันทร์สอนคือเก,ากอ่าืันนี้ก็สิมาแบ่งปันความรูเกี่ยวกับการคิดไรหรือว่าสูตรคิดไรการต่างค่า,าราคาสินค้าบอกว่าจะเป็นการนําเข้าสินค้าจากต่างประเทศเามาขายอยู่โ,โปลห,หรืออยู่ประเทศลาวของพวกเขาวันนี้ก็สีได้แนะนำเอาความหูที่กระทัดระกาไดเนื้อในอีกเนาะก็คือการคิดไรจากเงินบาทสินค้าจากเงินบาทแล้วคิดไรเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าอยากได้กำไรจากเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นมูลค่าออกมาแล้วสามารถขายเป็นเงินกีบได้เพราะว่าเขาก็ส่งเสริมการขายเป็นเงินกีบอย่าไปขายเป็นเงินตาแต่แม่นยูเขานาเขาก็คิดอะไรเป็นเงินตากะตามเขาขายเ,าเขาสื่อจากจากต่างประเทศเนาะ,ะว่าไงซื้อเป็นดุลลาก็ตามซื้อเป็นเงินบาทกระตามมาตีขายเป็นเงินกีบเลยกันยิ่งดีนเนาะ ที่ทุกคนผู้ใดสนใจเรียนคอมพิวเตอร์สมัครเข้ามาสำหรับเรียนใจที่สูงออเอ็ดัมเจ็ดแปดเก้าเขายังครับสอนคอมพิวเตอร์พื้นฐานคอมพิวเตอร์ระดับกลางออกแบบกราฟิกและสอนออนไลน์มาร์เก็ตติ้งออนไลน์มาร์เก็ตติ้งโอเคอมาเบิ้งเนาะวิธีการตั้งสูตรการตั้งราคาสินค้าเพราะเขาจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเนาะเขาจะมาขายขายเป็นเงินกีบยู่หรือว่าขายอยู่ประเทศลาว แต่ว่าถ้าจริงได้เขาขายเป็นเงินกีบแต่ให้มันได้กาไรเนะี่ยถ้าว่าคันเขาขายเงินตาต่างประเทศหรือว่าขายเป็นเป็นเป็นเงินดอลลาร์หรือเป็นเงินบาทกระแ่กันคันเขาขายแะ้ะไฮมดให้ไทยเศรษฐกิจหรือสพอเงินกีบให้ามันอ่อนค่าลงฉะนั้นเราต้องตีคิดไรออกมาแล้วเขาขายเป็นเงินกีบนะเพื่อช่วยกันพักกานส่งเสริมเงินกีบของคนลาเขาให้กีบเขามันแข่งค่าขึ้นเนาะก็คือตัวอย่างตัวนี้ให้คิดไรเนาะ ตัวอย่างอะไราการสินค้ามีสินค้ายัางน่ที่เขานําเข้าและราคาทื่นเกินว่าราคาต้นทุนที่เขาลงทื่นเขาสื่อจากต่างประเทศเท่าไรแล้วเขาต้องมีค่าใา่ใจส่วนเกินอีกเรีนบ่าวเซนตอยังค่าฝากค่าขนส่งคา่ายังกันแล้วแต่ค่าที่เขาใส่ใจส่วนเกินหรือว่าสื่อเพิ่มอีกเป็นหุ้มห่อวัตถุหรือว่าเป็นแก๊สเป็นยังกันแล้วแต่เ,เพิ่มใจตื่นมาจากเปอร์เซ็นต์ และการราคาส่วนลดของสินค้าเพราะว่าเขาจะต้องไปจัดโปรเนาะให้แก่คืนกาําไรแก่ลูกค้าใช่น,นะเขาจะอันนั้นไล่ส่วนลดเท่าใดจักเปอร์เซ็นต์เขาก็มาคิดไล่ใส่แล้วห้องที่3ามมันต้องการกําไรจากสินค้าเขาต้องการกําไรสินค้าเท่าใดคือในเทนนี้เขาคิดไล่ออกแล้วเลยราคาที่จะต่างขายเป็นเงินบาทเนี่ยห้าพันห้าห้อยห้าสิบแปดบาท ตอนนี้ในราคาเบื้องต้นที่เขาจะเอาลงทุงเนเนานราคาที่เอาลงทุนน่ะสี่พันหนึ่งหอยสี่สบแปดบาทจะามาขายอยู่5าพันาหอยหบแาทแล้วเราขายเป็นก,นกรรไกบปะเนี่เขาขายสมัิตีออกมาขายก,กรบกเป็นสามล้านสามแสนบ่าร้อยก้ิบสองบาเนาะคิดอะไรเป็นเอามาคิดไร้กำกันเบิ้งนะโอเคเอาคนอื่นมดนะฮะมาเบิ้งสูตรมันมีสูตรการคิดไร่เนาะ คือสูตรตัวนี้สูตรคิดไราราคาต่างคาันบ่าจะใส่สูตรอยู่าราคาต้นทุนบวกให้ราคาว,วงเล็บราคาต้นทุนคูณให้เปอร์เซ็นต์แล้วก็อัดวงเล็บบวกเอาใส่สูตรตัวนี้นะประมาณนี้โอเคเอาไปมาลองคูณบวกนำกันเบ้ง่งอ่ะเลาก็เข้าไป หมายเท่าเอาราคาต้นทุนบวกให้เปิดวงเล็บเอาราคาต้นทุนมาคูณให้อ่าเปอร์เซ็นต์เราเฉพาะแมนค่าใช้จ่า,ายส่วนเกินก่อนอแล้วก็อัดวงเล็บแล้วก็มาบวกบวกละอากาเปิดวงเล็บเนาะเอาราคาต้นทุนามาคูณให้อ่า ส่วนลดของสินค้าจากเปอร์เซ็นต์อาจวงเล็บ,นลนบลเนาะแล้วก็มาบวกเปิดวงเล็บแล้วเขาก็เอ,า,อาราคาต้นทุนมาคูณให้าราคาที่เขาต้องการกำไรนะฮะต้องการกำไรวจากสินค้าจัวนีท่ทาไยจากเปอร์เซ็นต์เขียนใส่อาจวงเล็บเจอปุ่ม enter ลงปึ๊บเนี่ยมันก็นออกอย่างนี้เนาะปึ๊บอ่าโอเค แสดงว่าคือสินค้าของเฮาเนี่โอเคสมมติว่ามันอ่าโอเคแป๊บนึงสมมติมันเฮาบ่อยากเอาจุดเบื้องหลังจุดทางหลังต่อนะเฮาบ่อยากเอาเฮาก็ออกแต่ว่าในเฮาอยากใส่ก็ใส่เนะาะเป็นเงินบาทตกอยู่5,000อ่าเอาก็ลากใส่เนาะคลิกเข้านี่ก็ได้ก็ลากใส่มันก็ออกมอเาเองหลังจากเฮาได้เป็นเงินบาทเนาะเป็นที่ย้อย ทุกคนบางคนนี่จะคิดไล่บรเห็นตัวนี้เด้ออย่ลองบางคนมันจะคิดไล่บรเห็นเป็นเงนินบาทเพราะเขาไปที่เซ็ตหลังคาก่อนนั้นบางคนนี่จะบรเห็นนี่เนาะโอเคคือบางคนจะเข้ามาแบบนี้มันจะบรเห็นเป็นเงนินบาทคลิกเข้าไปนี่ปึ๊บสเล็กทั้งหมดเนาะแล้วกดปุ่มนี่แล้วไปเลือกคัสตอมแล้วไปเลือกครรว่าสกุลเงินบาท มันจะบอกไอ้ดอกสวัสสกุลเงินบาทเป็นตัวใดออเรื่อ,อ,อนส่องหาเนะาะมีสกุลเงินบาทสกุลเงินกี่โอเคเป็นสกุลเงินบาทไทยเรียบปับ๊บเป็นปะมันก็จะได้ประมาณนี้แล้วต่อไปกินไรเป็นเงินกีบปะเนี่ยกินไรเป็นเงินกีบไม้เทา้าเอาจำนวนเงินบาททั้งหมดแล้วก็มาคูณให้เดี๋ยวนี้เงินเลทเงินบาทอยู่บ้านเฮานี่มึงประมาณอยู่หกร้อยเนาะหกร้อยหกร้อยกีบต่อหนึ่งบาทนั่นปะ ่เราต้องกด enter ไปโอเคอันนี้มันเป็นมันเป็นเงินกีบเออเงินบาทเขาเปลี่ยนจากบาทมาเป็นกีบเข้าไปคือเก่าปึ๊บแล้วเขาไปเลือกหรือว่ามันจะบอกอยังีงก็ได้ general number โอเคอ่า accounting เขาเลือกยังี้เป็นมีบอสกุลเงินกีบอยังีงมันมีเกี่ยวกับกีบดอลลาร์กับเอาดอลลาร์อย่างเงี้อ่าสหกีบเออโอเคอันนี้หนึ่นึ่กีบปึ๊บกดปั๊บปไปเลยนะ แบบนี้ก็ได้เนาะเ่อก็ได้เป็นจำนวนเงินกีบเนี่ยเฉลี่ยหลักเงินกีบเนาะโอเคบันนี้ทลางจุดในหอปลอเอาเ่ากระิีเฉลี่ยทั้งหมดแล้วก็กดเด็กปุ๊บอ่ะห่อกระสีได้ยอดเงินเป็นขายเป็นเงินกีบอยู่แสดงว่าวหาพันหาห้อยหาสิบแปดบาทมันตกไปสามล้านสามแสนสามสิบสี่พันตกไรเป็นสามสิบห้าพันโลดเนาะเผื่อไว้โอเคก็เท่าว่าผู้ใดที่สนใจหรือว่า ยังมาเรียนนำกับมาเัียนไทยเนาะคือจารอนด์อนกับอัพซอนคือกันเนาะสอนคอมพิวเตอร์เ o ิร์ x เอ็กเซลพ p o i n อพอยอย่างต่างๆแล้วก็ซอนกราฟิกดีไซน์นนาะ